ร้อน เดือนเมษายนต้องยกให้คำนี้ไปเลย Hot อยากบอกว่าร้อนแค่ไหน หลายสำนวนก็มีเปรียบเปรยเอาไว้ในหลายเลเวล As hot as boiling water ร้อนยังกับน้ำเดือด As hot as an oven ร้อนยังกับเตาอบ As hot as fire ร้อนเป็นไฟ As hot as a volcano ร้อนยังกับภูเขาไฟ As hot as the surface of the sun ร้อนประหนึ่งเดินเล่นอยู่บนดวงอาทิตย์ As hot as hell ร้อนนรก เมืองไทยตอนนี้คือร้อนไม่ไหว ไม่มีที่ไหนอีกแล้วมั้งที่จะร้อนไปกว่านี้ Well, you think you've seen the hottest? But there's somewhere in the world hotter than the hottest. พร้อมหรือยังที่จะรู้สึกดีขึ้น โดยการไปสำรวจอีกหลายที่ที่ร้อนกว่าตรงนี้ Bangkok Thailand กับ 7 สถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก Seven hottest places on earth ซึ่งหมายเหตุว่าในปล่องภูเขาไฟหรือใจกลางโลกอะไรอย่างนี้ไม่นับนะ ร้อนอันดับที่ 7 Flaming Mountain ภูเขาเพลิงแห่งประเทศจีน กับอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส มันคือภูเขาหินทรายสีแดง ยาวประมาณ 100 กิโลเมตร ตั้งอยู่ในเขตภูเขาขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเทียนซาน ซึ่งแปลได้ว่า Celestial Mountains เทือกเขาสวรรค์นั่นเอง ตำนานของชาวอุยกูร์เล่าเอาไว้ว่า มีมังกรตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในเขตภูเขาแห่งนี้ ชอบจับเด็กเล็กกินเป็นอาหาร Then one day a hero comes along, slays the dragon and cuts it into pieces, and its blood turns into this scarlet mountain. ที่นี่ร้อนขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่าเดินเดินไปพื้นรองเท้าละลายอ่ะเขาว่างั้นนะ ร้อนอันดับที่ 6 เมืองวอกลาประเทศอัลจีเรีย กับอุณหภูมิ 51.3 องศาเซลเซียส ที่นี่เป็นเมืองศูนย์กลางอุตสาหกรรมปิโตรเลียมของประเทศ ในอดีตเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตมาก่อน แต่เพราะเหตุการณ์ Civil Unrest ในช่วงทศวรรษที่ 1990 มีการก่อความไม่สงบทั้งหลาย เดินขบวนประท้วง การจลาจล การก่อวินาศกรรมเหล่านี้ นักท่องเที่ยวก็หายหมดแหละ คุ้นๆใช่ไหม
เราจะทำตาม
ในตอนนั้นที่นี่มีจุดขายคือ Sand Roses หรือกุหลาบทะเลทรายอันเลื่องชื่อ ซึ่งที่จริงแล้วก็คือแร่ยิปซัมที่ฝังตัวตกผลึกอยู่ในทะเลทราย หน้าตาดูคล้ายดอกไม้บาน หาซื้อเป็นของที่ระลึกกันได้ตามซุก ซึ่งก็คือคำเรียกตลาดในประเทศแถบอาหรับนั่นเอง ร้อนจัดๆอันดับที่ 5 มิทริบาประเทศคูเวต คูเวตเป็นประเทศที่สวยงาม ธรรมชาติ วัฒนธรรม ความเจริญ และเป็นประเทศที่โดนขนาบบนล่างด้วยสองประเทศร้อนๆ It is sandwiched between Iraq to the north and Saudi Arabia to the south. Mitriba is a weather station in northwest Kuwait. ปกติแล้วในช่วงหน้าร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยของที่นี่อยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสต้นๆ But in 2016, the temperature at this location hit its highest at 53.9 degrees Celsius.
ร้อนจัดๆอันดับที่ 4 เมืองคาเบลีประเทศตุนิเซีย เป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่ร้อนที่สุดในแอฟริกา ด้วยอุณหภูมิสูงสุดที่เคยวัดได้เมื่อปี 1931 คือ 55 องศาเซลเซียส คาเบลีเป็นโอเอซิสที่เก่าแก่ที่สุดในตุนิเซียและแอฟริกาเหนือ ทั้งยังมีหลักฐานว่ามีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เมื่อ 200,000 ปีก่อน นอกจากนั้นที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของ the biggest Saharan salt pan หรือทะเลสาบแห้งที่ใหญ่ที่สุดในทะเลทรายซาฮาราอีกด้วย ร้อนสุดๆ อันดับที่ 3 Death Valley แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา The loneliest, hottest, most deadly and dangerous spot in the United States. สภาพอากาศของที่นี่สุดโต่งมากๆ หนาวก็หนาวสุด ยอดภูเขามีหิมะปกคลุม แต่พอจะร้อนก็ร้อนสุด เพราะอุณหภูมิสูงสุดที่เคยวัดได้นั้นสูงถึง 56.7 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ที่นี่ยังเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลก ปริมาณน้ำฝนต่อปีอยู่ที่ 2 นิ้วเท่านั้นเอง ร้อนอันดับที่ 2 เมืองเอลาซิเซีย ประเทศลิเบีย ที่นี่เคยได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก ด้วยอุณหภูมิถึง 58 องศาเซลเซียส ในปี 1922 El Azizia is a small town in Libya flanked by golden sand dunes. ขวาก็ทะเลทราย ซ้ายก็ทะเลทราย เป็นเมืองที่อุณหภูมิประมาณ 48 องศาเซลเซียสเนี่ย ถือเป็นเรื่องปกติในฤดูร้อนของเขาเลย จึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวเมืองมักจะออกมาใช้ชีวิต เดินตลาดหรือนัดเจอกันในช่วงเวลากลางคืนมากกว่า และร้อนที่สุดอันดับที่ 1 Lut Desert ประเทศอิหร่าน ทะเลทรายลุตเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า Dasht Lut ซึ่งแปลว่า the plain of emptiness ที่ราบแห่งความว่างเปล่า อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดที่เคยวัดได้ สูงถึง 70.7 องศาเซลเซียส ร้อนขนาดนี้แบคทีเรียยังไม่รอดเลยนะ เพราะปกติแค่ 60 เนี่ย แบคทีเรียก็ตายแล้ว ทะเลทรายแห่งนี้มีสภาพภูมิประเทศอยู่ 3 แบบ Wide salt flat plateaus ทะเลสาบแห้งขนาดใหญ่บนที่ราบสูง Wind-sculpted ridges or ravines หุบเหวและสันเขาที่เกิดจากการกัดกร่อนของลม and sand dunes เนินทรายกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา แต่ถึงสภาพอากาศจะสุดโต่งขนาดนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่ แต่จะกระจุกตัวอยู่แค่บริเวณขอบทะเลทรายฝั่งตะวันตกเท่านั้น มีหมู่บ้านเล็กๆ กระจายตัวอยู่ประมาณ 28 แห่ง และหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดก็มีคนอยู่แค่ประมาณ 700 คนเท่านั้นเอง แล้วประเทศไทยล่ะ ร้อนที่สุดของเราพอจะสู้ใครเขาได้ไหม เมื่อวันที่ 14 เมษายน ปี 2023 ที่ผ่านมา ในช่วงที่เรากำลังกระหน่ำสาดน้ำสงกรานต์กันอยู่นี่เอง อุณหภูมิสูงสุดในประวัติศาสตร์ ขึ้นไปถึง 45.4 องศาเซลเซียส ที่จังหวัดตาก น่ากังวลอย่างยิ่งที่วันที่ร้อนที่สุดของบ้านเรา เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เพราะนั่นอาจจะแปลว่ายังมีวันที่ร้อนกว่ารออยู่ข้างหน้า โลกร้อนไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และเป็นปัญหาไกลตัวอีกต่อไป และวิกฤตเช่นนี้ เราจะมานั่งรอหวังพึ่งแค่รัฐบาล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปอีกไม่ได้ เพราะโลกร้อนไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่บางหน่วยงาน แต่มันเกี่ยวข้องกับเราทุกคน And this has been KND's Word of the Month.